ข่าวด่วนทุกคน งานไม่ใหญ่แน่นะวินะครับเรียกได้ว่าโอ้โห ขึ้นป้ายใหญ่มากเลยครับสำหรับงานบุญกฐิน บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นป้ายครับโอ้โห ใหญ่มากๆกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายประตูโขง และป้ายติดกับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้รั้วบ้านของน้องเนี่ยเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเตรียมต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับ ที่จะไปร่วมงานบุญกฐินในครั้งนี้นั่นเอง โอ้โห วันที่ 1 ครับทุกคนมีมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเจ้าภาพมหรสพนั่นเองครับ FC แฟนคลับเตรียมตัวรอเลยนะครับทุกคนแล้วก็วันที่ 2 มีรถแห่อีกครับทุกคน ซึ่งเป็นรถแห่ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยขึ้นมาก่อนนะครับ น้องก็เลยว่าจ้างรถแห่คันนี้นะทุกคนเหมือนเป็นการอุดหนุนรถแห่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับ เป็นบุญใหญ่แบบสุดๆครับทุกคนปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแล้วก็ครอบครัวครับได้จัดขึ้นมา ถือว่าเป็นครอบครัวสายบุญครับทุกคนเนาะเป็นครอบครัวศิลปินดาราที่ชอบทำบุญแบบสุดๆครับ นี่แหละ FC แฟนคลับถึงได้รักครับทุกคน และตอนนี้นะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้ไปดูในกลุ่มบ้านฮักครับ ตอนนี้กลุ่มบ้านฮักครับทุกคนโอ้โหเตรียมรถตู้เนี่ยหลายคันมากๆเลยนะ เพื่อที่จะไปงานบุญลูกสาวในครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนและตอนนี้อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย FC แฟนคลับครับทุกคนก็แวะเวียนนะครับ เข้าไปร่วมทำบุญครับทุกคนกับทางด้านแม่หน่อย แล้วก็ครอบครัวนั่นเองครับ ที่สำคัญนะครับใครที่ซื้อบัตรไว้กับน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคน แล้วก็งานกฐินในครั้งนี้เนี่ยสามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ด้วยนั่นเองครับ ซึ่ง รางวัลใหญ่ทุกคนก็คงจะได้เห็นไปแล้วนะว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าใหญ่แบบสุดๆเนี่ยครับทุกคนแม่หน่อยกับพ่อเอกครับเขาขออุบกันไว้ก่อนนะครับ งานบุญในครั้งนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ครอบครัวนะครับ น้องเนี่ยจัดเป็นปีที่ 2 แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปีแรกเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ คนเนี่ยโอ้โห สุดลูกหูลูกตานะครับ มาดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคน แล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็ได้มีการพูดบนเวทีด้วยครับทุกคนว่าน้องเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับทุกคนที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าน้องก็พูดถึง story เรื่องราวของตัวเองนะว่าเมื่อก่อนตัวเองก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ในเมื่อน้องเป็นผู้ที่สามารถให้ได้แล้วนะครับ น้องก็มอบสิ่งดีๆคืนกับสังคมนั่นเองนั่นก็คือการทำบุญกฐิน และในครั้งนี้ครับทุกคนทางวัดเนี่ยเขาจะทำสำนักงานสำนักสงฆ์ขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ร่วมบุญในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่านะครับโอ้โหอุ๋งอิ๋งเป็นสะพานบุญให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ถือได้ว่าทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับงานงานนี้ครับ แล้ววันนี้โอ้โหอุ้มอิมเอารูปป้ายที่บ้านของน้องนะครับ มาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคน ใครที่แวะเวียนไปก็อย่าลืมไปถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาอวดกันได้ครับทุกคนสำหรับป้ายงานกฐินในครั้งนี้นะครับ ทั้งซุ้มประตูโขงครับทุกคนแล้วก็ทั้ง ตรงรั้วบ้านน้องเนาะต้องบอกว่าติดทั้งแผงกันเลยทีเดียวใหญ่มากๆนะครับสำหรับงานนี้ครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตั้งแต่น้องเข้าวงการมานะครับน้องก็ทำบุญมาโดยตลอดครับทุกคนเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะ พอเวลาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาน้องไปทำบุญหรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่ให้สังคมเนี่ยน้องก็จะไม่เคยปฏิเสธนะครับ แล้วก็ตื่นแต่เช้าครับไปทำบุญอยู่เสมอนะครับ เป็นครอบครัวสายบุญตัวจริงครับทุกคนแล้วก็ช่วยเหลือ คนที่ด้อยโอกาสอยู่เสมอนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะทุกคนเราจะเห็นแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเขาก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับทุกคนแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าเหล่าบรรดาศิลปินเนาะอย่างน้องฟ้าใสแบบนี้ครับทุกคนก็เดินทางไปร่วมทำบุญนะครับ รวมถึง FC แฟนคลับต่างๆ ครับทุกคนที่แวะเวียนกันไปนะ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบว่ายอดกฐินเท่าไหร่แต่ทุกคนเตรียมจดเอาไว้เลยนะ วันที่ 1 วันที่2เนี่ยก็น่าจะได้ทราบกันแล้วว่ายอดกฐินเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ทุกคนก็โอ้โหต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องก็นำตุ๊กตานะครับ ที่พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยได้มอบให้กับน้องนอกจากการประมูลแล้วนะครับ น้องก็ยังนำตุ๊กตาส่วนนี้ครับทุกคนไปให้ FC แฟนคลับเนี่ยสอยดาวได้รับรางวัลด้วย การจะได้รับ ตุ๊กตาหรือว่าอะไรต่างๆของอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่นะ เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยมอบให้กับน้องเนี่ยด้วยใจจริงๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับใครที่ไปร่วมงาน อย่าลืมไปสอยดาวกันด้วยนี่นะครับ ทุกคนก็ตอนนี้ คาดว่าจะเกือบ 100%แล้วแหละเนาะสำหรับการจัดงานครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้อุ๋งอิ๋งน้องก็มีการแบบว่าออกงานทุกวันจริงๆนะครับในส่วนของแม่หน่อยเนี่ยก็เตรียมงานจัดงานนะครับก็ต้องขอชื่นชมไปทีมงานหลังบ้านด้วยนะครับ ทุกคน มาจากอุบลเนาะที่เป็นญาติแม่หน่อยครับมาช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเลย และตอนนี้ FC แฟนคลับเนี่ยก็โฟกัสไปที่บ้านน้องก็คือตอนนี้สะอาดหูสะอาดตามากๆนะครับ บ้านเรียบร้อยแบบสุดๆ ครับทุกคนเนาะก็ถือว่า มีทีมหลังบ้านชุดใหม่นะครับที่เข้ามาช่วยแล้วก็ทีมงานพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะที่ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ทำให้บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสะอาดหูสะอาดตามากยิ่งขึ้น คือต้อนรับนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนั่นเองแล้วตอนนี้บ้านที่เอาไว้รอนะครับพ่อฮักแม่ฮักเนาะตอนนี้พ่อช้างเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีการขั้นตอนของการทาสีแล้วนะครับ คาดว่าจะเข้าไปนอนพักได้แล้วนะสำหรับอิ่มที่มองเอาไว้นะ เราก็ได้เห็นพ่อช้างเนาะได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอให้กับพวกเราเนี่ยได้ชมกันอยู่ครับทุกคนสำหรับ เบื้องหลังบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือว่าต้อนรับแล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับ คนที่กำลังจะ plan เดินทางไปเนี่ยอุ้มอิ้มมองว่าไปกับกลุ่มบ้านฮักก็ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็น่าจะ plan ที่พักอะไรต่างๆ กันเอาไว้นะครับ ทุกคนนะจะได้สะดวกส่วนใครที่จะเดินทางไปเองเนี่ยก็ต้อง plan ระยะทางดีๆนะครับ plan ที่พักเอาไว้ดีๆเนาะเพราะว่าศรีสะเกษบางคนไปจากกรุงเทพนะครับ บางคนไปจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่นะครับ plan กันไว้ดีๆ แล้วก็อุ้มอิมก็จะเดินทางไปร่วมงานเหมือนกันครับทุกคน แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ที่อุ้มอิมเนี่ยจะได้ไปเจอบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรก อยากเห็นบ้านน้องเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่า ไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่ทำข่าวน้องมาหรือว่าตั้งแต่เจออุ๋งอิ๋งมาเนี่ยยังไม่เคยไปที่บ้านน้องเลย หลายคนก็อยากเห็น moment ที่อุ้มอิ้มไปบ้านน้องเนาะเพราะปกติแล้วอุ้มอิ้มก็จะมีการแบบตัดต่อรูปอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะไม่ได้ไปเจอบ้านน้องสักทีก็ครั้งนี้ก็ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะไปนะครับ งานกฐินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนพ่อกานต์ชัยก็ได้มีการโทรมาชวนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ย แล้วนะครับก็ไปแน่นอน และแจ้งข่าวนิดนึงครับพ่อแม่ตอนนี้นะครับมาลัยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันกฐินเนี่ย100,000 บาทแตกแล้วนะครับ ก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยทางช่องพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับ ก็เดี๋ยว รอดู moment นะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรับมาลัยแสนนะครับในวันกฐินในวันที่1เนาะบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวอิมจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝาก FC แฟนคลับทุกคนก็แล้วกัน แล้วก็ฝากทุกคนติดตามการเดินทางของอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากด้วยก็แล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ plan ที่จะเดินทางไปบ้านน้องนะครับ ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับ plan ดีๆเนาะแล้วก็ไปเจอกันนะครับ ใครที่จะไปบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาครับทุกคนใครที่จะไปร่วมงานวันที่ 1 กับวันที่ 2 บ้างนะครับ บางคน plan ไป 2 วัน บางคน plan ไป 1 วันนะครับทุกคนวันที่2เนี่ยก็น่าจะเป็นวันแห่นะครับ ทุกคนวันแห่กระถินเนาะเพราะว่าเขามีการว่าจ้างรถแห่ด้วยวันแรกก็จะเป็นมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไป เป็นการไปศรีสะเกษแบบจริงจังครั้งแรกเลยสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนติดตามการเดินทางของอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับ